สวัสดีเตาแก๊สบ้านใครนะครับ ของคุณพ่อบ้านแม่บ้านมันเป็นลักษณะนี้เดี๋ยว นี่เห็นไหม เปลวเป็นแบบนี้ ก็ไฟมันจะลุกอยู่ตรงนี้ ไฟมันจะลุกอยู่ใต้นี่ มันชอบรั่วตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมมันแฟบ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 เดี๋ยวจะมาดูวิธีแก้กันนะ ตรงนี้แก้ง่ายนิดเดียว เดี๋ยวปิดแก๊สก่อน สาเหตุที่แท้จริงของมันอยู่แค่ตรงนี้นี่เอง ปึ๊บ หัวแก๊สตัน เคาะสนิมออกนะแล้วก็มาดูตรงนี้ อาจจะไม่เห็น เห็นไหม รูที่ดีมันต้องเป็นนี้ แต่ตัวนี้มันมันมีอะไรตันอยู่เห็นไหมสีขาวๆ ควักมันออกมา นี่ เห็นยัง สาเหตุที่แก๊สมันพึบพึบพับพับ ควักมันออกมาแล้วครับทุกคน แล้วเรามาลองเปิดดู ว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมไหม ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน ไม่ต้องรีบ ควักมันออกมา เอาออกให้หมด ดูให้สะอาด โอเค สะอาดแล้ว เราก็มาประกอบเตาแก๊สเข้าเหมือนเดิม แล้วใส่ก็ง่ายนิดเดียว หันอันเนี้ย แทงเข้าไป ล่วงเลย ทุกคน ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ ถ้าใครไม่ชำนาญก็ให้ ช่างเตาแก๊สดีกว่านะ เนี่ยแทงเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีรูอยู่ตรงนี้ เสียบพอดี เสร็จแล้วก็ประกอบ ฐานเข้าไปเลย เดี๋ยวเรามาลองดู เห็นไหมเปลวมันก็จะหายไปละ มาลองดูข้างล่าง ไฟไม่มีละ ไฟเมื่อกี้มันออกตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บหายละ โอเค ไปลองทำดูกันได้